โอเคแล้วครับผมสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองลูมิแอร์นะครับผมนะก็ผม stream ทุกวันนะครับเวลา1 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกในตัวเกม กันได้เลยนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูนะครับอยู่กับผมเองลูมิแอร์ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ Anime World Tower Defense นะครับ ก็ใน EP นี้นะครับ เกมนี้เนี่ยมีอัปเดตมาใหม่นะครับเป็นตัวของเทพเงานะ ก็จะมีให้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราจะต้องเล่นกิจกรรมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เพื่อเอามาแลก นะก็คือเอาไว้เนี่ยมาแลกเป็นพวกนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็น่าจะ craft ได้นะครับตรงนี้นั่นเองนะครับ อยู่ดูก่อน นี่ เฮ้ยบูมาอ๋อเนี่ย น่าจะ craft เทพเงาได้นะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีพวก skin ให้เราอันนี้นะ ก็ใช้ item ประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็ผมก็เริ่มได้ไปเก็บมาแล้วก็ได้ละเหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างนะครับนะซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาลงเลขของเทพเงากันนะครับผมนะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงนะครับยังไงก็ขอบคุณ trick นะครับจากช่องช่องหนึ่งนะครับผมได้ทำการไปดูมานะครับแล้วก็เอามา ลองเล่นดูแล้วก็ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมให้เครดิตไว้แปะไว้นะครับจากช่องช่องนี้นะครับเล่นโหดมากนะครับนะ ใครที่อยากติดตามก็สามารถไปติดตามได้นะครับเล่นโหดจริงนะ ก็จากที่ผมไปดูมานะครับเราก็จะต้องไป ลงตรงนี้นะ นี่นะครับ เป็นหมดความมืดนั่นเองนะครับนี่ผมก็จะเล่นอันสุดท้ายเลยนะบ้านะครับนี่แล้วกดโอเคไป นะครับตัวที่แนะนำนะครับจะเป็นกิลกาเมสนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของเพิ่มเลือดนะ เพิ่มเลือดนี่ก็มี2ตัวนะครับที่เราสามารถเอาไปได้นะ โอเคนะครับตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะตัวที่ผมใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นตัวของกิลกาเมสนะครับตัวเพิ่มเลือดแล้วก็ตัวของไอ้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้นะครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวไอนะเอามา buff ตังแล้วก็ damage นั่นเองนะครับผมก็จะวางตรงนี้เลยนะครับเอาไปเลย นะครับผมก็จะเล่นเป็นคูณ2เลยนะแบบเร็วๆนะครับแล้วก็อาจจะอธิบายแบบทีเดียวนะครับก็ลองทำตามมาดูนะครับไป คูณ2แล้วกดไปเลยนะครับอันแรก อันที่ผมเล่นนะครับก็คือเราก็อัพไปก่อนนะ ก็รอนะครับรอปุ๊บแล้ววางไอเลยนะครับวางไอเสร็จปุ๊บกดเลยปั๊บกดอันนี้เลย นะครับ อัพหนึ่งทีนะครับอัพหนึ่งทีเนาะปั๊บวางกิลกาเมส โอเควางกิลกาเมสเสร็จปุ๊บกลับมาอัพจูเลียสนี่จูเลียสป่าวะ จำไม่ได้นะครับโอเค อัพหนึ่งทีปั๊มโอเคนะครับแล้วกลับมาอัพไอต่อนะครับหนึ่งที ปั๊บโอเคกลับมาอัพไปนี้ต่อปั๊บให้ max โอเคแล้วก็ ทำ buff บนเลยครับ ทำ buff วนให้กับเจ้านี่เลย นะครับ แล้วก็ผมก็จะวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ครับไว้ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับแล้วก็ฟาร์มเงินรัวๆนะครับฟาร์มเงินรัวๆไปเลย นะครับก็คือพยายามให้มันได้ฟาร์มเงินให้เร็วที่สุดนะ ในการเล่นนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปอัพตัวเงิน นะครับไอตัวเพิ่มเลือดฐาน นะครับผมเอ้ยลืม อย่าลืมซื้ออาหารด้วยนะครับทุกคน <laughs> ผมลืมนะ โอเคนะครับทำ buff บนไปนะครับผมแล้วอัพตัวนี้เลยนะอัพให้ตันไปเลย โอเคอัพไปนะครับให้อาหารด้วยนะอย่าลืมซื้อไปนะครับผม อัพคิวกาเมสครับแล้วก็วางตรงนี้อีกตัวนึงเนาะ โอเคแล้วก็มาอัพให้ตันเหมือนเดิมนะครับนี่ตันไปแล้ว2อันนะ อัพตรงนี้นะครับ อัพให้ตันไปปั๊บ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  อย่าลืมให้อาหารด้วยนะครับผมโอเคตันละ ตันเสร็จปุ๊บนะครับมาอัพกิวกาเมสให้เวล7นะครับ อัพกิวกาเมสให้เวล7นั่นเองนะครับปั๊บปั๊บ โอเคตอนนี้เวล5แล้วเนาะ ปั๊บ ปั๊บรอตังไปนะครับตอนนี้ก็เวล wave อยู่ที่ wave 6นะโอเคเวล7แล้วนะครับแล้วก็ อย่าลืมให้อาหารด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ผมก็จะวางเจ้าตัวเพิ่มอันนี้นะครับไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อัพให้ตันเลย นะครับผมเคยไม่ใช้มาแล้วผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันแพ้วะ มันต้องอัพ <laughs> อัพเลือดนะครับโอเค อัพไปนะครับ ไปนะครับอย่าลืมให้อาหารด้วยนะจ๊ะ อัพไปนะครับให้ตันเลยนะ3ตัวนะครับให้ตัน3ตัวเลย โอเค ครับอัพไปนะครับผมนะ ก็อย่าลืมอัพไอด้วยนะครับอัพไอให้ตันนะ เอ้ยผมอัพไม่ตันว่ะโอ้ซวยอย่างนี้พลาดนะครับ คือต้องอัพให้ตันนะครับถ้าเราอัพตันเนี่ยเงินมันจะเด้งไวนะครับตอนนี้โอ้โหอย่างนี้พลาดจัดนะครับ ก็อย่าพลาดเหมือนผมแล้วกันนะครับก็คืออัพตังไปนะครับ โอเค แล้วก็อัพกิวกาเมสเสร็จโอเคเอาลูเดียสตั้งตรงนี้นะครับ1ตัว อัพให้ตัน จากจังหวะนี้ก็คือรอเงินเลยนะครับ รอเงิน ดองเงินนะก็คือดองเงินไปจนประมาณเป็นแสนนะครับแล้วเราค่อยไปวางนะ ก็ตอนนี้ก็ฟาร์มแฮมเบอร์เกอร์ไปก่อนนะครับอาหารไปก่อนเนาะ ผมก็จะดองอาหารไว้ประมาณ100นะ100เสร็จผมก็จะไม่ซื้อแล้วนะครับแล้วก็ฟาร์มเงินไปยาวๆนะครับผม
โอเคซื้ออีกนะครับยังไม่ร้อยเนาะ
โอเคตอนนี้ก็ได้แฮมเบอร์เกอร์มา100แล้วนะครับผมก็จะดองไว้ประมาณนี้นะครับตอนนี้บอสมาแล้วนะ ก็ผมก็จะไม่ใช้เงินเลยนะครับแล้วก็ดองไว้นะครับผม นะ เราจะไปวางตัวนะครับตอนที่บอสมันระเบิดนะครับผมนะก็คือ ไอเทพเงามันระเบิดตัวนะครับพอมันระเบิดปุ๊บเราก็จะไปวางตัวเนาะ แต่เราก็สามารถไปรอได้นะครับนะสำหรับคนที่นี่นะครับ ผมเปิดเอฟเฟกต์สักหน่อยแล้วกันนะครับปรับเป็นกลางนะ โอเคเพราะว่าปิดเอฟเฟกต์ไว้นะครับโอเคปรับกลางนะครับผม โอเค ดองเงินไปนะครับ เพราะว่าผมจะเห็นเส้นของพลังนะครับ จะได้ดูว่ามอนไล่เอ้ยมอนหลุดหรือเปล่านะครับ โอเค ยังสบายๆอยู่นะครับตอนนี้อย่าลืมให้อาหารด้วยนะจ๊ะ ผมชอบลืมให้อาหารนะครับไม่รู้เป็นไร นะครับไป ตอนนี้ก็ได้มา140,000แล้วนะโอเคนะผมก็ขออนุญาตไปรอเลยแล้วกันนะครับนะ รอตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  ผมก็จะชอบมารอตรงนี้เลยนะครับนะ เพื่อมีมอนไล่หลุดนะครับเราก็จะได้วางถันเนาะ ผมจะมารอตรงนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มเงินไม่ฟาร์มไม่นี่ไปเหมือนเดิมนะอย่าให้ต่ำ100นะครับ ผมก็จะดองไว้ประมาณ100แหละนะครับตาม100ก็ ซื้อใหม่นะ โอเค นะครับตอนนี้ชาโดว์กำลังแปลงร่างนะครับนี่นะครับผมเสร็จปุ๊บวางตรงนี้เลยครับ โอเคอัพไตนะครับผมวางตรงนี้ปั๊บ อัพไปนะครับผมแล้วผมก็จะวางตรงนี้ปั๊บนะฮะแล้วเอาไอมาเลยครับไอแล้วกดปั๊บทำ buff วนเลย นะครับตอนนี้นะ ครับ buff วนไป อัพไอต่อจ้ะให้อาหารปั๊บ ตอนนี้ก็ได้3ตัวแล้วนะครับผมก็คือจะมี2ตัวที่อัพตันนะอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ตันนะครับ โอเคแล้วก็พยายามดูปั๊บทำ buff วนไปนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะวางตัวนี้นะครับตัว เพิ่มเลือดนะครับฐานตรงนี้เนาะ ผมก็จะวางตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้มันทำ damage ไปนะเดี๋ยวผมปรับภาพก่อนเอาสูงเลย นะครับจะได้เห็นตอนมันใช้ skill นะครับ กิงกาเมะก็จะทำ damage ไปนะครับเพราะว่าระยะของกิงกาเมะเนี่ยโคตรไกลนะครับ ตามที่ผมไปดูมานะเป็นประมาณนี้นะครับก็ นี่ไป โอเค buff วนต่อนะครับปั๊บชิว โอเคนะครับตอนนี้ได้มา100,000แล้วนะผมก็จะอัพไปนี่ให้ตันนะครับปั๊บแล้วก็มาอัพไปแล้วก็วางตัวนี้1ตัวนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้อัพอะไรนะครับแล้วก็ มาอัพไปนี่เลยปั๊บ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  พยายามอัพเจ้าตัวน้องโล่นะไม่ใช่น้องโล่ น้องอะไรสักอย่างนะครับที่ให้เลือดนะนี่นะครับ โอเค อาจจะพูดเร็วทำเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองเอาไป ลองทำดูนะครับ ไม่ยากมากครับถ้าทำบ่อยแล้วก็จะชินเลยนะครับตอนแรกผมทำนี่โหยแพ้ไปเป็นลูกกีตาร์นะครับทำไมมันไม่เหมือนชาวบ้านวะชาวบ้านทำอย่างดี ทำไมผมทำไม่เหมือนนะครับ ก็คือเราก็ต้องเน้นอัพเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวไอ้นี่เลือดนะ ผมก็ว่าทำไมมันแพ้บ่อยเหลือเกินนะครับ โอเคแล้วก็ตีไปนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็พยายามดองเงินน่ะคีย์หลักก็คือเราดองเงินนะครับแล้วอัพ2ตัวให้ตันนะครับแล้วก็มาอัพตัวนี้ด้วยนะครับ เนาะก็คือดองเงินไว้นั่นเองนะครับคีย์หลัก ไม่มีอะไร โอเคก็ตีไปนะครับตอนนี้ก็จะตายแล้วนะบอส ลืมอัพนะครับ โอเคให้อาหารไป จ้ะ ตอนนี้บอสตายแล้วนะครับผมนะน่าจะชนะละนะครับแบบ easy นะ ก็ลองเคลียร์มอนนะครับ โอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ประมาณ11,000นะครับแล้วก็ได้ตานะอันนี้ก็สุ่มเอานะครับผมนะครับก็เป็นเขาเรียกตัวละครที่ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ก็สามารถที่จะลง raid ที่ดีๆได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลง raid เทพเงานะครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปไงก็ขอขอบคุณช่องหนึ่งนะครับที่ได้ทำการสอนให้คนมากมายนะผมก็เอามาลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับผมนะโอเคยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับผม บายบุย